ถามชายฝั่ง ไซส์กำลังต้มมาม่า โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราทำการตกหมึกกันนะครับชายฝั่งยามเช้ากี่โมงแล้วมันหกโมงเช้าน้ำกำลังขึ้น
ใช่
เดี๋ยวเรารีบปึ่งไปที่หมายกันก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม โคตรสวย
ผมว่ามึงนะเฮ้ยเข้ามาครั้งแรกผม
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอพี่จริงจัง
ใช่
นี่เรามากับสมาชิกใหม่นะครับเป็นพี่โอมนะครับร้าน
อื
สวัสดีครับ
ม
โทรศัพท์นะครับ service ร้านพี่ชื่ออะไรนะ
อมฟิกเซอร์วิส
โอมฟิตเซอร์
อืม
วันนี้น้ำสวยมากนะครับก็มีน้องหมาว้ามาอีกแล้ว อันนี้
วับวับ
เฮ้ยพี่มีฝูงปลาปะใช่ไหม
ไม่แน่ใจน่าจะใช่แหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้ฝากกล้องไว้ที่พี่เบนซ์นะฮะ
อืม
เราจะไป ส่วนผมจะไปมั่วสุมนะฮะหนี
อืม
มีลูกค้าวันนี้
ได้โน <laughs> ยามาครับยามารอบนี้ นี่ เอาปัน เอาแล้วยามาสองตัวแล้วครับ ยิงหนวดเดียวด้วยหมึกระแวง นี่ มัวแต่กดของเขาของเราก็กินอะ ใช่ใช่ นี่ครับกับโยยามาชิตะ หนึ่งจุดแปด นี่ไอ้นู้นสีกะปิก็ยามาเหมือนกัน ปาบ นะครับอุ้ยหลุดพอดีครับ นี่กับชุดคันเรียวโกะ อะไรนะ ฮะ อิจิ กับชุดตกหมึกชายฝั่ง เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ รอรอรอ สี่ห้าทีจับแม่ง ทีสุดท้ายเต็มเต็มวิดเลย มันกินฉลาไปไม่ได้กินตรงโย ไม่ได้กินที่ไอ้ เนี่ยแม่งเข้าตรงกลางอะ เราต้องรีบวิดอะ เออว่ะนี่เหมือนเดิมครับ ยามาชิตะหนึ่งจุดแปด เอาแล้ว ตัวที่สองเหมือนกันแล้วครับจังหวะนี้ ซี โอ ว้าวุ่นครับเอ้ยไส้สวยด้วยเออหมึกกระเป๋าหมึกกระเป๋า ยามาสีกะปิ เหมือนเดิม นี่เนี่ยพี่เปิดนี่ก็ใส่ตรงนี้เลยถ้าติดเต็มอะระวังหลุดนะ
อันนี้อันนี้พี่หยอกให้ผมตกใจได้ใช่ไหมตัวที่สาม แต่เราตัวเดียว เนี่ยตัวนี้เลือดจริงมาเลย เออเออเออเฮ้ยถึงสองสามเจอ เรียบร้อยติดเลยโกงอ่ะโหดเกิน สวยๆด้วย
เหมือนเดิมครับโยยามาสีส้มท้องขาว
ไม่หรือน้องลง
อืมกับหมึกกระเป๋าครับ
ถ้าแบบนี้ก็ตกได้ทั้งวันทั้งวัน สถานที่เฮ้ย
<laughs> โอ้ยอ่ะโอ้เยโอ้เยโอ้เยหมึกกระเป๋าหมึกกระเป๋า เหมือนเดิม อ่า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 ตัวที่ห้านะน้องตัวที่ห้าแล้ว เอาละครับนี่ โย